สวัสดีครับผมเอ็มช่อง Sanchai ซึ่งในคลิปนี้นะครับผมก็จะทำการติดตั้งกังหันลมชุดนี้นะครับถ้าใครนะครับสนใจกังหันลมชุดนี้นะครับผมก็ได้ทำการแปะลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดหรือข้อมูลเพิ่มเติมได้ต่อไปนะครับก็มาดูว่าอุปกรณ์ภายในกล่องนะครับจะมีอะไรมาบ้างนะครับไปดูกันครับ โอ้ มีกล่องซ้อนกล่องนะครับ ก็จะมีกล่องด้านในอีกกล่องหนึ่งนะครับ สำหรับกังหันลมตัวนี้นะครับก็ได้มาจาก Banggood นะครับ คู่มือและ การติดตั้งอุปกรณ์นะครับมาหนึ่งแผ่น แกะเลยได้ไหมแกะเลยก็ได้นะ แกะเลย นี่ฮะ ก็จะมีน็อต มาด้วยนะครับ นี่ครับ หลักๆนะฮะอุปกรณ์ที่เห็นเนี่ยก็จะมีตัวใบพัด ห้าใบพัดด้วยกันนะแล้วก็ตัว generator นะครับหนึ่งตัวด้วยกัน แบบนี้ ก็จะมีน็อตสำหรับ ขันยึดใบกังหันลมเนี่ยติดกับแกนเพลาของตัว ปั่นไฟประมาณนี้นะครับอุปกรณ์ทั้งหมดก็จะมีประมาณนี้ นี่ฮะใบกังหันลม ในขั้นตอนต่อไปก็จะทำการนะครับติดตั้งตัวใบพัดตัวนี้นะครับเข้ากับตัวแกนเพลา generator ตัวนี้นะครับ โอเคครับในขั้นตอนต่อไปนะครับก็จะทำการนะครับติดตั้งเสากังหันลมนะครับเมื่อทำการติดตั้งเสากังหันลมเสร็จเรียบร้อยก็จะนำกังหันลมชุดนี้นะครับขึ้นไปติดตั้งบนเสานะครับแล้วก็ต่อสายไฟนะครับให้เรียบร้อยก็จะพร้อมทำงานนะครับเพื่อทำการผลิตไฟฟ้านั่นเองสำหรับรายละเอียดนะครับของชุดกังหันลมตัวนี้ก็รายละเอียดตามนี้นะครับ สำหรับสายไฟที่ออกมานะครับ ก็จะมีอยู่สามเส้นด้วยกันนะครับ ซึ่งกังหันลมชุดนี้ จะมีวงจร ภายในตัวนะครับซึ่งจะออกมาแค่สองเส้นนะครับเป็นไฟ ดี ซี บวกลบซึ่งเราสามารถต่อชาร์จกับแบตเตอรี่โดยตรงได้เลยสายนี้เป็นสายกาวนะครับ และนี่ก็จะเป็นชุดแบตเตอรี่นะครับเป็นแบตแห้งขนาดเก้าแอมป์นะครับก็จะใช้ทั้งหมดสามลูกด้วยกันนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับผมก็ได้ทำการนะครับต่อแจ็คหางปลานะครับมาเรียบร้อยตัวนี้ก็จะทำการขนานกันวัตต์มิเตอร์นะครับวัดแรงดันและวัดกระแสไหล กันฝนได้ นี่ฮะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นสายมาจากกังหันลมนะครับ ตัวสีน้ำตาลเนี่ยจะเป็นบวก ก็สีดำจะเป็นลบ แล้วก็มาต่อผ่านวัตต์มิเตอร์ตัวนี้ ต่อไปแล้วก็ต่อชาร์จเข้ากับ แบตเตอรี่ แบบนี้ คุณก็จะเห็นว่าตอนนี้แรงดันอยู่ที่ สิบจุดห้า โวลต์ ซึ่งแรงดันยังไม่สูงมากพอที่จะชาร์จลงในแบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์ได้นะครับ ตัวนี้ก็เกิดจากกระแสลมที่ยังไม่มากพอที่จะสร้างพลังงานนั่นเอง ตอนนี้นะผมก็ได้ทำการนะติดตั้งกังหันลมเสร็จเรียบร้อย แล้วก็ติดตั้งเข้ากับแบตเตอรี่เสร็จเรียบร้อยเช่นกันนะครับ ตอนนี้นะครับกังหันลมก็สามารถผลิต พลังงานออกมาได้ หรือแรงดันออกมาได้ประมาณ สิบ โวลต์นะครับ ซึ่งยังไม่มากพอที่จะชาร์จลงแบต สิบสอง โวลต์ได้นะครับ อาจจะเกิดกับพื้นที่ตรงนี้นะครับ ลมหรือเวลานี้นะครับ กระแสลมยังไม่แรงมากเท่าไหร่นะครับ ข้อเสียอย่างเดียวที่กังหันลม มีนะครับ นั่นก็คือถ้าไม่มีลมก็ไม่มีพลังงานนั่นเอง ในคลิปถัดไปนะครับ ก็มาดูว่ากังหันลมนะครับ เขาจะสามารถนะครับ ผลิตไฟฟ้าชาร์จลงในแบตชุดนี้ได้หรือไม่ ก็สามารถรอติดตามในคลิปถัดไป สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ ลม ลมจงมา <laughs>